สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักนะครับ ปุ่ม Algo Trading ตรงนี้นะครับ ของตัว Product Smart Port MT ไฟว์ นะครับ ว่าแต่ละปุ่มตัวเนี้ยคืออะไรนะครับผมทำงานยังไงนะครับ แล้วยกตัวอย่าง นะครับผมการใช้งานนะครับตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับเริ่มแรกนะครับ ปุ่มตัว Algo Setting ตรงนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับตัว Algo นะครับ หรือ อี เอ ของเรานะครับ แล้วก็ชื่อนะครับตรงนี้ ชื่อที่เรากำหนดนะครับ ว่า Algo ที่หนึ่งเนี่ยเรากำหนดไว้ชื่ออะไรนะครับตรงนี้ นี่คือ ดูความหมายของมันนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ สี่ปุ่มหลักๆนะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจกันนะครับ ตรงนี้คือปุ่ม Play นะครับ ปุ่ม ตัว Setting นะครับตรงนี้แล้วก็ปุ่ม ปุ่มตัว Reset นะครับ ตรงนี้แล้วก็ปุ่ม Open ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แต่ละตัวนะครับว่า แต่ละตัวนะครับมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ตรงนี้ เริ่มแรกนะครับจาก ปุ่มตัวนะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับเป็นรูปรูป Play นะครับ แล้วก็รูปตัว Stop ตรงนี้นะครับ ทำหน้าที่ เป็นการ Stop Start ตัว Algo Trading นะครับ ตรงนี้ นะครับ ถ้า เรา มีสูตร อี เอ นะครับเรากำหนดสูตร อี เอ มาแล้วนะครับ แล้วเราจะทำการ รันมันนะครับตรงนี้ หรือว่า ให้โร robot run นะครับ ก็ กดปุ่มจากสีแดงนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี pop-up แจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า Algo ที่หนึ่งนะครับชื่อ เอส ห้าสิบ นะครับ ที่เราเป็นคนตั้งเองครับตรงนี้ ก็สตาร์ทเริ่มทำงานนะครับ ก็กดปุ่มโอเค นะครับ ปุ่มสังเกตนะครับจากสีแดงนะครับ ก็จะกลายเป็นสีเขียว ตรงนี้นะครับตรงนี้ แต่ละปุ่มตัวนี้นะครับก็จะสามารถ ทำงานเป็น เอกเทศนะครับของกันและกันครับ คือ Algo หนึ่งนะครับ run อยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าเรา stop Algo ที่สองนะครับ ตรงนี้ Algo ที่หนึ่งครับสูตรที่เรากำหนดไว้ก็ยัง run อยู่นะครับ นะครับ ตัวปุ่มนี้นะครับก็จะทำงานสัมพันธ์กันกับตัวด้านขวานะครับ main switch หลักของตัวโปรแกรมครับตรงนี้ก็คือ start stop Algo ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่คุม นะครับ ตัว อี เอ ตัวนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าถ้าเรากดปุ่ม play แล้วนะครับ ถ้าเราไม่กด ปุ่ม Start Algo ตรงนี้นะครับ ก็ robot ก็จะไม่ทำงานก็จะไม่ส่งคำสั่งซื้อขายนะครับ แล้วก็วิธีดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ตัวคุมของตัว Product เอ่อตัว MT5 นะครับ ตรงนี้ ก็คือต้องกด Play ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ Algo Trading ทำงานนะครับ มีจุดสังเกตนะครับสามที่นะครับ ก็คือถ้าเราจะให้ตัว อี เอ ทำงานนะครับ หรือตัว Smart Port ทำงานนะครับ ก็คือสังเกตนะครับ ปุ่มตัว Play นะครับ ว่ากด Play ไหมสองครับตัว Start Algo เป็นสีเขียวอย่างนะครับ สุดท้ายอันที่สามนะครับ ก็ปุ่ม Play ที่เรากำหนดไว้นะครับ Algo ที่หนึ่งนี้ Play อย่างนะครับ หรือ Start หรือยังนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ปุ่มตัว Play ตรงนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับ คือตัว Input นะครับ หรือตัวเครื่องหมายไอคอน Setting ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นอองค์ประกอบนะครับ ตัวหน้า หน้าต่าง Input ของตัว robot ตัว Logic นะครับ ตรงนี้ว่าจะกำหนดยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไม่ลงลึกนะครับว่าแต่ละปุ่มนี้ทำงานยังไงครับ เดี๋ยวเราจะในคลิปต่อไปลงลึกในคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าเราจะมากดปุ่ม Play นะครับปุ่ม YouTube ตรงนี้นะครับเพื่อจะมาดูคู่มือหรือวิดีโอคลิปสอนการใช้งานนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับผมนี่คือตัว Input แล้วนะครับ step ต่อมานะครับก็คือตัวปุ่ม Reset ตรงนี้นะครับ เราเห็นตัวนี้นะครับ ถ้าเรานะครับกดปุ่มตัวนี้ไปนะครับ จะมี pop up แจ้งเตือนเด้งขึ้นมานะครับว่า Reset Algo Setting นะครับตรงนี้ ระบบจะทำการ Reset การตั้งค่าทั้งหมดของ Algo ที่หนึ่งนะครับให้กลับมาเป็นค่าเริ่มต้นอีกครั้งนะครับผมท่านยินยอมในการที่จะ Reset หรือไม่ถ้าจะต้องการเซตก็กดปุ่ม yes ไปเลยนะครับตรงนี้ ก็ค่าที่เรามีอยู่นะครับตรงนี้ที่เรากรอกไปนะครับ ก็จะกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นครับ ก็คือศูนย์หมดนะครับ ตรงนี้เอาค่า default มันนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ ส่วนตัวปุ่มนี้นะครับ หน้าที่มันยังไงนะครับผมเมื่อคลิกเข้ามาแล้วแล้วนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นสองที่นะครับ ก็คือ ตัว Me แล้วก็ตัว Community นะครับ ตัว Me ตัวนี้หมายความว่าเราสามารถเซฟสูตรมาเป็นของเราได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าลูกค้ามาครั้งแรกคือจะไม่มีตัวนี้นะครับ เราต้องมากดเซฟเองนะครับ ตรงนี้ เหมือนกับว่าเราตั้งค่า Input อ่า Logic อะไรเรียบร้อยแล้วก็กดมาสามารถกดเซฟได้นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ส่วนปุ่ม Community นะครับ ก็ คือจะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ สูตรของทางบริษัทนะครับ Top Trader นะครับคิดค้นให้นะครับ เป็นตัวอย่างเป็น demo ให้นะครับ ตรงนี้ ซึ่งสูตรนี้ก็ ทำเงินจริงนะครับ ตรงนี้ เวลาใช้งานนะครับ ก็คือคลิกที่ตัว ตัวชื่อเลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ สมมติเราจะใช้สูตร เอส ห้าสิบ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม pop up แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ให้เรากดปุ่มโอเคไป ดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นกดปุ่ม cancel ไปนะครับ สังเกตดูนะครับผม สูตรก็จะมีเด้งขึ้นมาแล้ว แล้วสามารถเข้าไปดู setting ได้นะครับตรงนี้ โอเค อันนี้คือ ภาพรวมนะครับ ในการกดปุ่ม โหลดนะครับ โหลดสูตรมาใช้งานนะครับ ตรงนี้ โอเค ครับผม อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ของปุ่มตัว Algo Trading นะครับ ส่วนประกอบนะครับก็คือจะเป็น ชื่อ Algo นะครับ หรือชื่อ อี เอ ตัวที่หนึ่งนะครับจนถึงสิบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ แท็บที่สองนะครับ ก็คือเป็นตัว ชื่อ robot นะครับ ที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ นะครับส่วนที่สามก็จะเป็น option หรือปุ่ม Stop Start นะครับ ของตัว Algo Trading ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ในการส่วนของ การอธิบายนะครับ ปุ่มการใช้งานนะครับตรงนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ